สวัสดีค่ะ
สวัสดีไล่ละบอ
บ่ทันไรข่อยถ่ายคลิป <laughs> โอ้ยแบบเราคิดว่าเออข่อยถ่ายคลิป
ไทยคลิปบอ อ๋อสวัสดีค่ะบอติลิขสิทธิ์บอ
ติดอยู่
ตาไทยให้ยังอ่ะ
เอาข่อยอยากถ่ายเจ้าซื่อนี่แหม
อ๋อเจ้าตัวก่อนหรือว่าจะลอกคอยสวัสดีเจ้าเนี่ย
เป็นอาจารย์อยู่โรงเรียน
เจ้าเอาดีๆนะพ่อปุ้ย
ข่อยบ่ได้ตัว ข่อยถ่ายคลิปอีหลี
บอก
แม่น
โอ้คนละเป็น
ว่าสิมาตัวเจ้าดอกข่อยกลัวแล้วแม่ว่าหั่นแหม
คนละเป็นบ่อุ่นใจกับเจ้าแหม่คือจังคนเป็นถือตัวอยู่ตลอดแหม่
ข่อยสิมาล่อเจ้าสวัสดีข่อยน่ะ
คอยสิแกงเจ้าได้บาน
สัมผัสสัมผัสแม่แม่ แม่แม่
เราเราว่าปุ๋ยตัวเราว่าปุ๋ยถ่ายคลิปเจ้ารอข่อยสวัสดีเจ้าบอกบ่แม่นข่อยถ่ายคลิปอีหลีเองว่ะ
แม่แม่สร้างมาแต่ไสนี่แม่แม่
เออ
คะ
สร้างมาแต่ไหนเนี่ย
มาจากเอ่อเสรภูมิจ้ะ
พ่อ เต้นอยู่ข้างหลังค่ะเต้นแดงๆผ้าแดง
ฮะ
เสรภูมิค่ะ
ข้างหลังนี่เลยค่ะ
เสลภูมิโอ้ สร้างมาจากบ้านเพิ่นครับพี่น้อง สร้างเสริม
เดี๋ยวไปส่งพ่ออันเราสิไปนวดให้ไอติม เห็นปะ อ๋อโอเคเจอละ นี่ช่างมาจากจ้ะ
เฮ้ย สร้างก็เบิ่งทีวีนำหมดอ่ะ
แมนค่ะพ่อที่แรกหนูก็ว่ามันเปิดหนังสู่กันเบิ่งบ่ได้แท้ไฟสายเขาเจ้า
เป็นไฟฉายเพิ่น
โอ้ยเอาเตี๋ย
ข่อยก็ฮ้องก็เคยเห็นเนาะ
ว่ามันเปิดทีวีเบิ่งนำ
ไฟฉายเวลารับงานเวลาเขารับงานตอนกลางคืนมันแจ้งนะพี่
อ๋อ แบบ professional เลยจ้ะเนี่ย
แม่นค่ะ
เอาบาร์บี้มาตีว่า
สร้าง โอ้สร้างก็งามเนาะ
เอ้ยบาร์บี้นะ
น่ารัก
ลูกสาวมาแล้วค่ะ thank you
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รับขายมีเนี่ยโม
ลูกเฮ็ดความนะพวก
เดี๋ยวนะพวกพวกแป๊บนึง
ลูกเฮ็ดความนะลูกเสียดายเงิน
อันนี้ของใคร
ของโกโก้
พ่อพ่อของพ่ออยู่นี่เด้ออย่าเตะ
อันนี้ไว้ซื้อกินอีกนะเราเหลือห้าสิบบาท
กีฬามึง
แม่กินเอ็มร้อยครับ
อ่ะพี่น้อง ถ่ายให้ดูบรรยากาศ วันนี้มีช่างมาทำสวยให้ผู้ใดเนี่ยแฟนเธอเหรอ
ไปเลย
อยู่ไสน่ะ
ยังต้องกิน
โอ้ยอุดรเหรอบ้านพ่อปุ้ยเลยอุดร เออ
ร่วมงานของดูเพิ่นครับพี่น้องซอยกัน เดี๋ยว
คือไปดูดเหล้าพ่อพ่อโก้นะ เพิ่นบอกสร้างว่า อาบาร์บี้ให้หนูหน่อยเด้อเพิ่นว่า อาบาร์บี้ให้หนูหน่อยเด้อเจ๊เพิ่นว่า
เพลงหยังลิขสิทธิ์บ่เพลงเนี่ย
บ่ฮู้จัก บาร์บี้ตาคือแดงเลย ทำไมตาแดงจังเลยอ่ะ ไหน เออ อุ้ยแค่รองพื้นก็สวยแล้วอ่ะแพง อีหลี
เอ้ยอีหลาข่อยจังแต่ว่าบัดนี้เนาะ ลูกสาวพ่อปุ้ยแน่นอนแต่บัดนี้
บอกบอกแต่พ่อว่าอย่าเหยียบเจ้าของแล้วสิเหยียบ <laughs>
อะไรจ้า
อุ้ยแบงค์ร้อยมันหาเลขใครไม่ได้เหรอ อ๋อ ไม่หยอดหลังบานอยู่บ่
มีกำลังไรมีอยู่แต่เงินออกไหล
เออเออ
ที่เป็นล้มเงินออก
เอ๊ะยังกว่า
ที่เป็นล้มเงินออก
เงินออกหลายมื้อนี้สิเป็นลม <laughs> อันนี้สร้างมาตลอดเอ็ดมันบ่ฮะแม่แม่
ฮะ
สร้างมาตลอดเอ็ดจ้ะ
แม่น
<laughs>
นี่ไงจะเอากระดาษทิชชู่ได้
อ่ะไปเอาเลยลูกไปเอาเลย เอาน้ำพี่จอนเนี่ยบ่มีบ่เมื่อนั้นเราได้สองพันหนึ่งหนูมาก็ได้เกือบพันแล้วสิบ่มีอยู่บ่
ค่อยแรกมาเบิดเลยได้สามพันกว่าเมื่อวานนี่แม่น
กับพี่จอนน่ะ
แล้วก็ แล้วก็เอาให้อัน อามานาแรกจักบาทบุเอาน้ำเขาไปหมื่นหนึ่งมันมาลามานาน่ะ
อ๋อ เออ
บานที่นี่ อันอันมูนี่นี่คือเงินจากมาไล่พี่จอนที่เอามาแลกกับข่อยไว้เมื่อวานเนี่ยข่อยแลกเลยมาไว้เบิด
อ๋อ เอาสิบ่เป็นหยัง
แล้วแม่สุภาพอีกสองพันข่อยแลกมาไว้เมื่อวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเฮ็ดใบซุมนี่แล้วก็เอาใบนี้เฮ็ดอยู่ข้างหน้า
เออ
โอเคได้ได้
นี่หลักข่อยรวมมันได้
ตัวไหน
ใช่เห็นแล้วเบิ่งก่อน ฮอดแล้ว
วันนี้ทำอะไรมีแบงค์พันด้วยพี่น้องหาแลกเงินมาเลยค่ะ
จำเป็นนี่ดีพอ
มีแบงค์ยี่สิบแบงค์อะไรเดี๋ยวจะทำอันนี้ก่อน
แล้วแต่สิให้ แล้วแต่เขาสิให้
อ๋อแล้วแต่จะ
ครูเป็นครูน้อง
อ๋อเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นคู่น้อง
แม่นเป็นครูสอนน้องอยู่โรงเรียนอยู่ชมรมนาฏศิลป์เพิ่นอยากมาซอย
อ๋อ อืม
ก็แล้วแต่เขาสิให้เพิ่นนะ
อ๋ออ๋อโอเค
ก็
ทำไมคนแต่งหน้าหน้าตาคุ้น
เหมือนนาราไหม
คุ้นครับ
เพราะคือนะคือคือนาราเคปกระเทยปะ
ใช่
แต่ว่าไม่ใช่ไง
ใช่กำลังสิว่าอยู่เออ
เออแต่ว่าหน้าคล้ายๆกัน
กำลังสิว่าคือไผกำลังสินาราเนี่ย
เอานาราแลนด์ก็อยู่พุ่นเลย
พวก เตือนพ่อปุ้ยด้วยพ่อปุ้ยเสียเนี่ยอีกสองนาทีหนึ่งพ่อปุ้ยเทสมาไล่ถ่า
ดื้อดื้อดื้อ
พันสอง แม็กซ์พันสอง
ก่อนก้าวขึ้น
เอาเทปใส่อยู่ใส่
มัน ตรงนั้น เพราะอาชีพแล้วนี้
หลังบ้านเดี๋ยวไปเบิ่งหลังบ้านก่อนเด้อ
ใครร้องวะ
แก้มใจแก้ม ยังไปเบิ่งกันนะปุ๊ ว่าแม่นเสียงอันแก้มเด้เนาะ แก้มบ่ ว่าแม่นเสียงเนี่ย
อ้าวแล้ว
พวกคือหยังใหม่พ่อ
เขียว
นี่ดิ
เอาเกี่ยวของพ่อบ่ เนี่ย
อ้าวโลกย้ายสายเอว
อันนี้ของช่าง
ขึ้นหานกระตัวทันที
ลิขสิทธิ์ล้วนๆจ้ะ
เอามืออยู่ซ้าย
เรื่องนี้ลิขสิทธิ์
เอาหัวอยู่ซ้าย จากดอย
ลิขสิทธิ์ล้วน
ฟุกล่องเอาฟุกล่อง
หมอรำแล้วอย่าปล่อยอย่าทิมอย่าปล่อยเงยเลยเท
เออเออ เออลบไป ให้ลบลิขสิทธิ์ให้ลบลิขสิทธิ์เอาล่อง เออไป
ละหมอลำเทเท
เออดีดีดีทำดี
เอามืออยู่ซ้ายเอาใจ
เออ
ๆพวกพวกเอาขนมมาให้พ่อกินเนี่ยไปหมูหยองเร็ว
โอ้ยไปดอก
ใจ